เทศกาลบิ๊กเบส รับจ้างไลฟ์สด 100,000 ไม่บวกเพิ่ม กำลังกวาดรายได้10กว่าล้าน 130 คิว ถ้าหมอลำเช้า กับผัวลิเก อยากเลียนแบบบ้าง จะมีคนจ้างไหมคะ คนอื่นเขาไปได้ไกล อีกคนไปไหนไม่ได้เลย กลุ่มปิดคนละครึ่ง โปรโมทสุดๆ บัตรคนแก่ รีบลอกนะคะ แต่จะเหนื่อยหน่อย คงไม่เหมือนวิ่งเหยียบลูกโป่งที่ชายหาดหรอก ใครมีข้อมูลบ้าง กลุ่มปิดเขามีคนดูกี่คน รอดูไลฟ์ในต่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 10 ล้านนิดๆ เขามีตั้ง100 ล้านบวก เขาไม่สนหรอก ใครจะจ้างไปเกาหน้า ถูกลักแร้ให้คนดู ก็เชิญนะคะ นาทีนี้ทำได้แค่นี้จริงๆ เกาหน้า เกาตูด เการูจมูก เช็ดเหงื่อโชว์พอได้นะคะ ไม่ว่าง นั่งแต่งก่อน คิดคำคม หาเรื่องเปรียบเทียบอยู่ค่ะ แบรนด์ไหนพร้อมจะไปเสี่ยง กับคู่รัก SP ลงชื่อได้เลย ดูยังไง ก็เจอบล็อกตลอด ทางนั้นนึกว่าไฟสุกแล้วมั้งตอนนี้ อิจฉาเขา จนหมอยร่วมไปหมดแล้ว ไม่ว่างไลฟ์หรอกค่ะ แค่เตะบอล เหยียบลูกโป่ง ประกวดนางนพมาศก็หมดเวลาแล้ว งานเยอะกำลังลุกขึ้นอยู่ แต่ตอนนี้ล้มยาวๆ แหลงเวอร์ แค่นี้ก็อกจะแตกตายอยู่แล้ว เงินมีแต่ยุบ บักกล้าจะงัดความสามารถออกมากี่โมงคะ หยุดเถอะค่ะ ถ้าความสามารถมันได้แค่นี้ มีคนคนหนึ่ง อิจฉาจนขี้ขึ้นสมอง แซะเขาไปแวะเที่ยวบ้านผีสิง โอ้ย ไอ้บ้านทิพย์ไม่มีปัญญาที่ทำเหมือนเขา เลียนแบบได้แต่เจ้าของแบรนด์จะกล้าเอาสินค้าไปขายหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องนะคะ เจ้าของแบรนด์เขาก็ต้องดูก่อนจ้างอยู่แล้วว่า สมควรจ้างไหม ถ้าจ้างไปแล้ว จะขาดทุนหรือกำไร บิ๊กยังไงเขาก็ได้กำไรแน่ๆ แต่อีกคนเนี่ยเอาไป แน่ว่าน่าจะขาดทุนนะคะ เขาได้ 30 คิว ตอนนี้ก็ป่าไป 130 คิว ทะยานไปสู่100กว่า จะ200กว่าบ้าน 10 นาที 100,000 บาทไม่มีเบิกเพิ่มทุกกรณี คนก็แห่จ้าง เจ้าของแบรนด์ก็แห่จ้างกันใหญ่ อีกวงเนี่ย จะทำได้ไหม ทำขึ้น สร้างขึ้น สมชื่อกับเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จริงๆ ทำอะไรก็ทำได้ดีไปหมด ทำอะไรคนก็จ้าง ความปังทุกแบรนด์ของสินค้า นักธุรกิจย่อมอยากเข้าร่วม เพราะเขามีคน มีแสง มีสี ทำอะไรคนก็เชื่อถือให้การสนับสนุน FC แฟนคลับก็เยอะ อีกคู่จะไปถึงฝันไหมคะ จะไปถึงฝั่งฝัน เหมือนที่เขากำลังทำอยู่ไหม ตอนนี้เขาไปได้ไกลแล้วนะคะ เห็นชอบลอกเลียนแบบอยู่บ่อยๆ เรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยจริงๆ ผู้ใหญ่บ้านหาเงินเล่นๆวันเดียว10 ล้าน ให้เด็กมันดู อันนี้เลียนแบบไม่ได้ ไม่หวง แต่จะทำได้เหมือนเขาไหม นั่นอีกเรื่อง วันเดียวหาได้เป็น10 10 ล้าน 100,000 บวกน้อยบ้าน ก็ปาไป10 ล้านแล้ว ถ้ามีมาเพิ่มอีก ก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อีกคู่จะมีคนจ้างทำตามก็ได้นะคะ ช่วงนี้ยายแป๋วเปล่า งานเงิน เติม เดือน คิวนี้มีกลุ่มปิดอีก คงมีเงินเลี้ยงผัวเด็กได้สบาย แต่ลืมไปวิ่งตามผัวเก่า มันก็เลยทำเหมือนเขาไม่ได้ค่ะ เขาจะด่าลูกค้าไหมคะ คนรวย สมบัติเขาเยอะ เขาไม่ง้อลูกค้าหรอกค่ะ ไม่ซื้อเขาแก้วเก็บไว้ใช้เองค่ะ เขากินเอง เขาบอกว่าเขาใช้เอง มันจะยากไปไหม สำหรับคนที่มีแต่ความคุย สมองคนละเบอร์ รอยหยักสมองยิ่งต่างกันเยอะ รอยหยักสมองเกิดจากสมองมีการเจริญเติบโต จนมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ต้องบรรจุอยู่ในกะโหลกศีรษะที่มีพื้นที่จำกัด จึงทำให้เกิดเป็นรอยย่น เพื่อเพิ่มพื้นที่ พื้นผิว ในการทำงานของสมอง ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการประมวลผล และส่งผลต่อสติปัญญา ทำไม่ได้ 100% ค่ะ คนดูเม้นอะไรไป ไม่เข้าหู ด่าหมด ไม่สลด ด่าอีก ผัวพาเจ๊งค่ะ ต้องมีบารมี มีกัลยาณมิตรที่ดี ที่สำคัญ มี mindset ที่ดีด้วย ไม่ใช่จะทำได้ทุกคน ลอกเลียนแบบกันไม่ได้ ถ้าอยากลอกแบบ ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เขาทำได้นะคะ ฟุตบอล 50 บวกวอลเลย์บอล 50 เดินทางบวก 20 เท่ากับ 120 บัตรกลุ่มปิด เยอะเบอร์ค่ะ คนเก่งของทุกคน เขาทำให้เด็กมันดูค่ะ หาเงินวันเดียวเบาๆ10 ล้าน เอาปัญญาไหนมาทำตาม ถึงทำได้ก็ไม่ทำ เพราะมีเงินให้ใช้ เที่ยวกินเล่นไปวันๆอยู่แล้ว อยู่แบบพอเพียง เมียเลี้ยง ดีงับแต่เอง ไม่ใช่ แค้นเขามากแล้วเหรอ สงสัยข้าวคาคอแล้ว สงสัยคิดทำอะไรไม่ได้ นั่งแค้นนั่งอิจฉาอยู่ในใจ ดูถูกเขาว่าตัวเองเต็มๆ ปากดีทั้งหัวหน้าลูกน้อง ลูกน้องวันนั้นไล่ขายของ ด่าอย่างโคตรพ่อโคตรแม่เขา มิน่าล่ะ ของถึงขายไม่ออก ลดแลกแจกแถมทั้งปีทั้งชาติ ซื้อ1แถม5ก็มี แถมขนาดนั้น ยอดยังไม่ดี ตายเพ่อป่า เจ๊งเพ่อป่า เก็บไว้กินไว้ใช้เองเลยจ้า เก่งแต่เกาะอีแก ตอนนี้ บักล่าทำอะไรได้บ้างคะ นอกจากเหยียดคนอื่น เดี๋ยวก็จุดเทียน เวียนบนทำกลุ่มปิด ให้กำลังใจแม่ใหญ่ ที่แค้นอดีต เห็นเขาไปได้ไป อยากเหยียบให้เขาจมดิน แต่เขาจมไม่ลง FC เอ็นดู ผู้ใหญ่ในวงการเอ็นดู คนมีสมอง อยู่ที่ไหนล้มกี่ครั้งเขาก็ยืนขึ้นด้วยขาของเขาเองได้ บักล่า ฝึกฐานป่าเยอะๆ จะได้พาเมียพาลูก หาเงินบ้างนะ ป่านนี้อีป้าข้างบ้าน มันคงอยากตายวันละหลายรอบ ที่ปล่อยให้ผัวดีๆ หลุดมือไปได้ ที่คว้ามาได้ แค่ผัวแมงดา อย่ารีบนะคะ ตั้งแต่คอนเสิร์ต เขาก็ตามไม่ทันแล้ว มางานไลฟ์สด รับจ้างอีก มันจะมีใครตามทันละเนี่ย เก่งก้าวกระโดดขนาดนี้ มันคงนึกเต้นอิจฉาอยู่ในใจหมดแล้วล่ะค่ะ ทำตามไม่ได้